ปี้น้องห้วยโจ้จะมีกิ๋นมีตาน ขอหื้อโป่งบานเหมือนแสงพระอาทิตย์ ขอหื้อกลับก๋ายเป๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ จงเนรมิตไปตรงก๋านกฐิน
สาธุ
เจ้าเฮย บ้านเฮาก๋านตานจัดหลาย ก็จตุปัจจัยหื้อโป่งบานโป่งปุ๊ ขอหื้อกลับก๋ายไปถิ่นไปจุ ขอหื้อไปจุตึงบุญวิญญาณนะ กิ๋นของตานของเฮาวันนี้ ก็เจ้าน้องเจ้าปี้หื้อเถิงสรวงสวรรค์ เปิ้นว่าของกิ๋นของตานพร้อมบริวารของวงศ์วานปี้น้อง
โอ้ ก็จะแห่อยู่นะแม่ครูเนาะ
เจ้า 3 โมง สุทินนัง วัตเมตานัง ปริหารัง ปรมังสุขัง หนอจังว่าเฮาเกิดมาหันว่าหันวัดกะบะตูมตอดสัตว์พุทธศาสนา มีองค์ประมุขกษัตริย์พระราชา มีศาสนา มีพระพุทธเจ้า ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมก็จะจื้อจะจำบ่หื้อมันสูญเปล่า ประเพณีเจ้นแก่เจ้นเฒ่าก็หื้อมันเหมือนเก่า เหมือนเดิม ของกิ๋นของตานห้วยโจ้มีจัดนัก จ้วยกั๋นอนุรักษ์ จ้วยกั๋นส่งเสริม สิ่งไหนบ่ดีก็ขัดสีต่อเติม ฮักษาของเดิมของเก่าของเกือ ของโบราณประเพณีเจ้นเดิมเจ้นเก่า นี่แหละน้อง น้องแหละน้อง
เสียงซอเสียงปี่นี่ก็ถือว่าเป๋นก๋านอนุรักษ์ฮักษาวัฒนธรรมนะครับ
นายมอนมาวันนี้มีเสียงปี่เสียงซอ สมาคมสืบสาน จักซอนั่งถาม เฮามาจ้วยในก๋านในงาน หวังได้มาหันปี้น้องจาวบ้าน ขอหื้อมันงาม กับก๋านตานของท่าน นี่แหละน้อง น้องแหละน้อง